เรื่องนี้สำคัญ ปรับให้ตรงคลื่น จูนให้ตรงช่อง คุณรู้หรือไม่ว่าจักรวาลมีคลื่นความถี่ เช่นเดียวกับภาพในจอโทรทัศน์ ที่แบ่งออกเป็นช่อง สาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ด ซึ่งแต่ละช่องมีเหตุการณ์ของตัวเองทับซ้อน กับช่องอื่นๆ ตัวเราเองก็เปรียบเสมือนจอรับภาพ ถ้าต้องการภาพแบบไหน ก็เพียงแค่ปรับความถี่ของจอรับ ให้ตรงกับคลื่นความถี่ของจักรวาล ภาพชีวิตก็จะตกอยู่ในช่องนั้น นักวิทยาศาสตร์บอกว่า จักรวาลคู่ขนาน ซึ่งเปรียบเสมือนช่องทีวีต่างๆ มีนับไม่ถ้วน เป็นล้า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 นจักรวาล ซึ่งทั้งหมดนี้ เรามีสิทธิ์เลือกได้ว่า เราจะเอาตัวเราเองเข้าไปอยู่ในจักรวาลไหน ถ้าอยากมีชีวิตแบบดาวพระศุกร์ ก็ปรับความคิดให้ตรงกับโลกของช่องเจ็ด ถ้าอยากเป็นแบบพจมานบ้านทรายทอง ก็ปรับคลื่นความคิดไปที่ช่องสาม จักรวาลเราเป็นคนสร้างขึ้นมาเอง และแม้มันจะออกอากาศในเวลาเดียวกัน แต่ก็อยู่คนละคลื่นความถี่ จะต่างจากโทรทัศน์ก็ตรงที่ ในจักรวาลนั้น เราเป็นผู้แสดงเอง และเป็นจอสี่มิติ ไม่ใช่สองมิติอย่างโทรทัศน์ ขณะนั่งอยู่ที่บ้าน ถ้าอยากให้โลกเป็นลูกทุ่ง ก็เปิดคลื่น เก้าสิบห้า ลูกทุ่งมหานคร แต่ถ้าชอบบรรยากาศสากล ก็หมุนไปที่คลื่นต่างประเทศ จักรวาลของเราจะเป็นแบบใด ขึ้นอยู่กับตัวเรา ไม่เฉพาะเสียงที่เลือกได้อย่างคลื่นวิทยุ ทั้งรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส ทุกอย่างสามารถเลือกได้ และเมื่อผัสสะที่เข้าทางทวารทั้งหกเป็นไปตามที่เราคิด ก็คือการที่เราได้เปิดมิติของจักรวาลใหม่ขึ้นมานั่นเอง ดังนั้นจงคิดอยู่เสมอว่า ฉันไม่ได้อยู่ในจักรวาล แต่จักรวาลอยู่ในตัวฉัน จิตใต้สำนึกจะทำงานแยกส่วนกับจิตสำนึก ดังนั้นผลของมันจะสร้างความพิศวงให้แก่จิตสำนึกมากมาย อัจฉริยะทุกคนจะเข้าใจความรู้สึกนี้ บางคนถึงขนาดบอกว่าไม่ใช่ตัวเขาที่ทำเช่นนั้น เป็นพลังมาจากภายนอก นักกีฬาชื่อดังบางคนบอกว่าความสามารถของเขามาจากพระประสงค์ของพระเจ้า ศิลปินที่เกิดแรงบันดาลใจขึ้นมาอย่างมากมาย จะรู้สึกว่ามีพลังอะไรสักอย่างที่ลึกลับมากมาย มาทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้น นักร้องชื่อก้องโลกบอกว่า พรสวรรค์ของเธอ พระเจ้าประทานมา ทอมัส อัลวา เอดิสัน ถึงขนาดฟันธงว่าความคิดสร้างสรรค์ของเขาที่มีอยู่อย่างมากมาย มาจากพลังภายนอกร่างกาย แต่ไม่รู้ว่ามาจากที่ใด ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้มาจากจิตใต้สำนึก หรือที่ในทางพระพุทธศาสนาเรียกว่าภวังคจิต จิตตัวนี้จะบันทึกข้อมูลในอดีตไว้นับพัน นับหมื่นภพชาติ และสามารถดึงขึ้นมาแสดงผลในชาติปัจจุบัน จิตสำนึกซึ่งเป็นการทำงานของสมองใหม่ในร่างกาย จึงมิอาจรับรู้ได้ ทำให้คิดว่าเป็นเรื่องของพระเจ้า ยิ่งไปกว่านั้น จิตใต้สำนึกของคนคนหนึ่ง ยังส่งผลไปมีอิทธิพลต่อจิตใต้สำนึกของคนอื่นๆได้ด้วย การสะกดจิตก็คือกระบวนการหนึ่งของการแสดงอิทธิพลต่อจิตใต้สำนึก นักกีฬาสองคนที่แข่งขันกัน ไม่ได้แข่งเฉพาะส่วนที่เป็นจิตสำนึก เบื้องลึกของการแข่งขัน จิตใต้สำนึกของทั้งสอง ก็กำลังต่อสู้กันอยู่ ในชีวิตประจำวันทั่วไป เราก็สะกดจิตคนอื่น หรือถูกคนอื่นสะกดจิตอย่างอ่อนๆอยู่เสมอ โดยที่ไม่รู้ตัว วงการโฆษณารู้ความลับนี้ดี นักการโฆษณาจะไม่รู้ว่าจิตใต้สำนึกของผู้บริโภคแต่ละคน จะเปิดเมื่อใด แต่เขาจะใช้ความถี่ในการโฆษณามากขึ้น ยิ่งเพิ่มความถี่ก็ต้องมีสักครั้งที่ตรงกับช่วงที่จิตใต้สำนึกของผู้บริโภคเปิดพอดี ซึ่งก็คือการสะกดจิตอย่างหนึ่งนั่นเอง หลายคนอาจมีความสามารถสั่งให้จิตใต้สำนึกปลุกแทนนาฬิกาได้ และการปลุกของจิตใต้สำนึกจะนุ่มนวลกว่านาฬิกามาก ถ้าคุณบอกมันว่าช่วยปลุกตอนตีห้าของวันพรุ่งนี้หน่อยนะ แม้ว่าโดยปกติคุณจะตื่นเจ็ดโมงเช้า ในวันรุ่งขึ้นพอถึงเวลาตีห้าปุ๊บก็จะตื่นขึ้นได้เองอย่างน่ามหัศจรรย์